สวัสดีครับ หลายคนน่าจะเริ่มต้นทำงานด้วยเงินเดือนประมาณ 25,000 บาทใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า ด้วยเงินจำนวนนี้เราจะวางแผนการเงินกันยังไงให้เป็นระบบ เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคง นี่คือพิมพ์เขียวการเงินที่สำคัญมากๆสำหรับก้าวแรกเลยครับคำถามก็คือ เงินเดือน 25,000 บาทเนี่ย จะวางแผนยังไงดีล่ะ ให้มันพอใช้ในปัจจุบัน แล้วก็ยังเหลือพอที่จะสร้างอนาคตได้ ฟังดูเหมือนเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆเลยนะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันทำได้จริง ๆ นะ จริง ๆ แล้วคำตอบของเรื่องนี้อยู่ในกรอบการจัดการเงินที่เรียบง่ายมากๆ แต่กลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมการเงินของตัวเองได้ชัดขึ้น แล้วก็ควบคุมทุกอย่างได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย หัวใจสำคัญของแผนนี้ก็คือกฎการแบ่งเงินที่เรียกว่า 50 30 20 ครับ เป็นสูตรง่ายๆ ที่จะช่วยสร้างความชัดเจนทางการเงินให้กับเรา ที่บอกว่ามันทรงพลังเนี่ย ก็เพราะว่ามันสร้างสมดุลที่พอดีเป๊ะ ระหว่างการใช้ชีวิตในวันนี้ กับการสร้างความมั่นคงเพื่อวันข้างหน้าครับ จากเงินเดือน 25,000 บาทนะครับ เราจะแบ่งเงินออกเป็น 3 ก้อนหลักๆ ครับ ก้อนแรก 50%ก็คือ 12,500 บาทสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริง ๆ ก้อนที่ 2 30%หรือ 7,500 บาท อันนี้สำคัญมากสำหรับเก็บออมและเอาไปลงทุนครับ และก้อนสุดท้าย 20%หรือ 5,000 บาทสำหรับความสุขส่วนตัวให้รางวัลชีวิตกันบ้าง ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันในแต่ละส่วนกันดีกว่าครับว่าเงิน 3 ก้อนนี้เนี่ยเราจะเอาไปจัดสรรปันส่วนยังไงกันบ้าง จะได้เห็นภาพการใช้งานจริงที่มันชัดเจนมากขึ้น เริ่มกันที่ก้อนใหญ่ที่สุดก่อนเลยนะครับ 50%สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ซึ่งก็คือ 12,500 บาท ก้อนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานการใช้ชีวิตของเราเลยครับ ลองดูตัวอย่างการจัดสรรเงิน 12,500 บาทก้อนนี้นะครับ อาจจะแบ่งเป็นค่าอาหารสัก 5,000 บาท ค่าเดินทาง 2,500 บาท ค่าที่พักกับค่าน้ำค่าไฟ 3,500 บาท ค่าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอีก 800 แล้วก็ค่าของใช้จำเป็นอื่นๆ อีก 700 บาท แต่แน่นอนนะคะว่าตัวเลขพวกนี้เนี่ยก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความจำเป็นของแต่ละคนเลย หลักการสำคัญของเงินก้อนนี้ก็คือ ใช้จ่ายเพื่อความจำเป็น แต่ต้องคุมไม่ให้มันบานปลาย พูดง่าย ๆ ก็คือ เราต้องมั่นใจว่าเงินส่วนเนี้ยมันครอบคลุมปัจจัยพื้นฐานของเราครบถ้วนแล้ว โดยไม่เผลอปล่อยให้ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแฝงตัวเข้ามาครับ ต่อไปเป็นส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับอนาคตของเราเลยครับ นั่นก็คือ 30%สำหรับเงินออมและการลงทุน รวมเป็นเงิน 7,500 บาท ส่วนนี้แหละครับ ที่เป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่ง และความมั่นคงทางการเงินของเราโดยเฉพาะเลย ในเงิน 7,500 บาทก้อนนี้นะครับ เราจะแบ่งย่อยออกเป็น 3 เป้าหมายอีกที ขั้นแรกเลย 3,000 บาท กันไว้สำหรับเงินสำรองฉุกเฉินเลยครับ นี่คือด่านแรกที่สำคัญสุดๆ เพราะมันคือกันชนชั้นดีเลยนะ ที่จะช่วยไม่ให้แผนการเงินเราพังเวลาเจอเรื่องไม่คาดฝัน ขั้นที่ 2 2,000 บาทสำหรับเงินออมตามเป้าหมาย อย่างเช่น เก็บเงินไปเที่ยวหรือซื้อของชิ้นใหญ่ๆ และขั้นสุดท้าย 2,500 บาทสำหรับการลงทุนเพื่อให้เงินมันงอกเงยในระยะยาวครับ แนวคิดที่อยู่เบื้องหลังเงินส่วนนี้มันง่ายมากเลยครับ ก็คือการปล่อยให้เงินได้เริ่มทำงานแทนเรา ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นจำนวนที่ไม่มากในตอนแรกนะครับ แต่ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ผลตอบแทนในระยะยาวมันน่าทึ่งมากๆเลยล่ะครับ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ 20%สำหรับความต้องการส่วนตัว หรือก็คือ 5,000 บาท ส่วนนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะมันคือการสร้างสมดุลและความสุขในการใช้ชีวิตทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำตามแผนต่อไปได้เรื่อยๆ เงินก้อนนี้แหละครับ มีไว้ให้เพื่อรางวัลกับตัวเองโดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะเป็นการไปนั่งคาเฟ่ดีๆ หาร้านอาหารอร่อยๆกินช้อปปิ้งบ้าง ดูแลสุขภาพ หรือเอาไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ทั้งหมดนี้เนี่ยทำได้เลยแบบไม่ต้องรู้สึกผิดครับ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่เราวางเอาไว้แล้ว แต่ว่ามันมีกฎเหล็กง่ายๆ อยู่ข้อหนึ่งสำหรับเงินส่วนนี้นะครับ ก็คือถ้าสิ้นเดือนแล้วมีเงินเหลือปุ๊บ ให้โอนไปเก็บในบัญชีเงินออมทันทีเลย วิธีนี้จะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราเนี่ยยังคงทำงานเพื่อเป้าหมายทางการเงินอยู่เสมอค่ะ เอาละครับ พอเรามีแผนจัดสรรเงินที่ชัดเจนแล้ว ต่อไปเรามาดูเทคนิคการออมที่เอาไปใช้ได้จริงกันบ้างดีกว่า ซึ่งมันเป็นแค่นิสัยง่ายๆเนี่ยแหละครับ แต่สามารถสร้างความแตกต่างได้แบบมหาศาลเลยทีเดียว นิสัยการใช้จ่ายอย่างฉลาดเนี่ยมีหลักๆอยู่ 3 ข้อครับ 1 คือเน้นที่คุณค่ามากกว่าราคา เช่น ลงทุนกับของที่ใช้ได้นานๆ หรือลงทุนกับความรู้ทักษะของตัวเอง 2 คือควบคุมค่าใช้จ่ายแฝงครับ ลองไปเช็คดูว่ามีค่าสมาชิกแอปไหนที่ไม่ได้ใช้หรือเปล่า หรือว่าทานข้าวนอกบ้านบ่อยไปไหม และ 3 คือ ใช้บัตรเครดิตอย่างฉลาด พยายามใช้เฉพาะแผนผ่อน 0%แล้วก็ต้องจ่ายเต็มจำนวนทุกเดือนนะครับ จะได้ไม่โดนดอกเบี้ย ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเราทำตามแผนนี้อย่างมีวินัยไปเรื่อยๆ แค่ 1 ปี ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นยังไง 90,000 บาท ใช่แล้วครับ นี่คือจำนวนเงินออมและเงินลงทุนทั้งหมดที่จะเก็บสะสมได้ภายในปีเดียว แค่ทำตามแผนนี้อย่างสม่ำเสมอ เป็นตัวเลขที่สร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่มันสำคัญยิ่งกว่าตัวเลข ก็คือความสำเร็จที่เราจะจับต้องได้จริง ๆ นะครับ ภายใน 1 ปีเนี่ยเราจะมีเงินสำรองฉุกเฉินที่แข็งแรงพอสมควร ได้เริ่มสร้างรากฐานสินทรัพย์ทางการเงินของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะเริ่มมองเห็นเส้นทางสู่ความมั่นคงทางการเงิน ที่มันชัดเจนขึ้นมากๆครับ สุดท้ายนี้อยากฝากข้อคิดที่น่าสนใจไว้นะครับว่า เงินเดือน 25,000 บาท คือจุดสตาร์ทของการสร้างฐานะ และถ้าเราวางแผนได้ดีพอ การก้าวกระโดดไปข้างหน้าเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้เร็วกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ขอให้การเริ่มต้นวางแผนการเงินในวันนี้ เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับอนาคตของทุกคนนะคะ